สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ มาอีกแล้วครับ เช่นเคย เข้าป่าเช่นเคยครับผม นี่ครับ บรรยากาศ วันนี้พามาดูผึ้งครับพี่ พามาดูผึ้งเหมือนวันหมานของผมเลยวันนี้ เจอมาแล้วครับ เมื่อกี้ขี่รถเข้ามากับแฟน เมื่อกี้ครับเจอหกหลัง โอ้วันนี้ มันหมานสุดๆนะครับผมถ่ายมาให้พี่ๆรับชมนะครับ ต่อ จากคลิปที่ผ่านมา เนี่ยครับ ป่าที่เคยเข้ามา ผมเดินมาดูใหม่ พอดีแฟน อยู่ในป่า หาเห็ดอยู่ เฮ้ยพี่ผมเห็นอะไรดำๆว่าใช่ไหม หรือว่ากกต้นไม้ เดี๋ยวลองคัดเดินเข้าไปดูพี่ กกต้นไม้หรือว่าอะไรวะ อ๋อต้นไม้ เอาครับเดี๋ยวผมพาเดินไปชมพี่ เดินไปเรื่อยๆครับวันนี้ เหมือนผึ้งมันย้ายมาอยู่นี่นี่เกาะตรงนี้อีกรังหนึ่งครับนี่ เฮ้ยวันนั้นมันไม่ได้อยู่รังนี้นะ ที่ผมเห็นนะมันอยู่รังนู้น นี่พี่เพิ่งมาจับใหม่ รู้เลยนี่ ย้อนแสงไหมพี่ นี่พี่วันนั้นมาไม่ได้อยู่นี่นะผมไล่เจอมาขี่รถเข้ามานี่ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดลังนะที่ผมเจออะ เฮ้ยต้นนี้ปีนได้อยู่ นี่นี่พี่เห็นไหมผมโฟกัสไปให้ดูละ ซูมไปให้ดูเห็นไหมเนาะ ตาผมก็ย้อนแสงอาทิตย์เนี่ยครับพี่พี่ เพิ่งมาอยู่นะ วันนั้นผมมาผมยังไม่ได้เจอนะต้นเนี้ย มาอยู่อย่างเงี้ยถ้าหมกอยู่อย่างเงี้ยคนไม่สังเกตไม่เห็นหรอกแต่น่าจะเป็นผึ้งใหม่พี่เหมือนเพิ่งมาจับ หรือว่ารังนู้นคนตีไปแล้วก็ไม่รู้ที่ผมเจอไว้ไปเดินไปดูก่อนพี่ เนี่ยต้นนี้ก็มีมิมนะครับ มิมอยู่บนยอดเลยแต่ผมไม่เอา มีมิมอยู่ ผมขี่รถเข้ามานี่เจอไม่ต่ำกว่าถ้ารังนี้ด้วยก็ประมาณรังที่เจ็ดรังที่แปดแล้วพี่ แต่ต้นเนี้ย ต้นนี้มีไหม เดี๋ยวผมดูก่อน ปึ๊บ ไม่มีครับพี่พี่ ผมขออนุญาตกลับกล้องนะพี่ นี่ครับบรรยากาศ ลองเดินไปดูต่อพี่ วันนั้นมันมาจับต้นไหนนะที่แฟนผมเห็นต้นต้นนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ามันย้ายจากต้นนั้นหรือว่าคนมาตีไปแล้วหลังนั้น ต้นนั้นตีไปแล้วหรือย้ายมาอยู่หลังนี้หรือยังไง เดี๋ยวลองเดินดูก่อนพี่ โอ้ไม่ใช่พี่คนละลัง คนละลังกันพี่ ผมเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูคนละรังกันแต่แต่รังนี้ผมว่าน่าจะเป็นแล้วนะแต่มันปีนยากผมไม่อยากปีนเลยรังนี้ เนี่ยพี่เดี๋ยวผมจะ ซูมเข้าไปให้ดู มันปีนยากผมไม่อยากปีนมันไม่รู้จะเนี่ยมันต้องปีนจากข้างล่างตรงเนี้ยพี่เนี่ย ถ้าคนปีนต้นไม้เก่งๆก็น่าปีนอยู่แต่ผมมาดิ เนี่ยพี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเห็นไหมคนละรังกันแสดงว่ารังนั้นเพิ่งมาพี่ นี่พี่เป็นไง โอ้ปีนี้ ลงเยอะนะครับ ลงเยอะมากเลยท่านผู้ชม มิมไม่ค่อยมีปีนี้อ่ะผมดูผมไล่หามิมตั้งแต่ ประมาณสิ้นเดือนประมาณต้นเดือนที่แล้วอ่ะผมไล่หา คนละรังกันพี่ นี่นี่รังนี้อยู่นี่ เนี่ย เกาะคอนี้ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะพี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู เพิ่งเพิ่งมาจับหรือเปล่าเหมือนเพิ่งใหม่ ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะพี่โทษทีนะเดี๋ยวนะครับ ข้างหน้าพี่ แสงแดดมันส่องตาผมไม่รู้ผมนั่นหรือเปล่านะ ไหนเนาะ เห็นไหมครับพี่ เห็นไม่เห็นไงโทษทีนะพี่นะ ครับเนี่ยเกาะอยู่นี่ต้นนี้ ลองเดินกันดูกันต่อพี่ ลงเยอะลงเยอะพี่ปีนี้ผึ้งหลวง ถ้านับรังนี้ได้ก็ประมาณรังที่เก้าแล้วนะผมเจออะแต่ผมจะเอาหมดหรือเปล่าเพราะว่ามันเพิ่ง เหมือนเพิ่งมาจับนะพี่ แล้วก็มีไหมแถวนี้มีไหมพี่ ไม่น่ามีนะ ถ้ามาจับก็ต้องจับให้เห็นแล้ว แล้วก็มีรังตรงนู้นนะพี่ไกลๆ อยู่ตรงนู้นนะนะ อยู่ไกลๆนู้นอยู่แต่รังที่ผมเจอไว้ประมาณสี่ห้ารังอ่ะ สี่ห้ารังผมขอ สงวนที่ไว้ก่อนนะพี่เพราะว่าโอ้โห บอกที่ไปไอ้รังง่ายๆรังต่ำๆนี่ ไม่มีเหลือนะพี่ ผมไม่เคยเหลือเลย ไม่เคยได้เลยท่านผู้ชมที่ผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมซูมไปดู ฟืบฟืบ เห็นไหมครับ เหมือนเพิ่งมาอยู่นะเหมือนเพิ่งมาจับยังไม่ได้เป็นแผ่นเป็นอะไร อย่างเงี้ยแหละครับแล้วรัง ผมไม่อยากถ่ายบางทีผม ไม่ผมก็ไม่ได้ห่วงนะ แต่ แต่บางทีมาเจอไว้ครับมันแบบว่า เราก็อยาก แบบว่าเราก็อยากมาดูรังอะเนาะว่าเราทิ้งไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย รังยังไม่เป็นเราทิ้งไว้อะ มันจะเป็นยังไงรังจะสวยไหมหัวน้ำหวานจะสวยไหมอย่างเงี้ยผม ก็อยากจะดูเนาะ แต่ทีนี้พอ เฉลยที่ไปปุ๊บบอกต้นนู้นตรงพุ่มนู้นพุ่มนี้ คนก็มาเอากันหมด มาเอาก่อนหน้าผมอย่างนี้บางทีก็มันเสียความรู้สึกเหมือนกันแต่บางทีก็ไม่ได้ห่วงเขาหรอกครับเพราะว่า ก็ แบ่งปันกันหากินเนาะ โอ้ผมว่าผึ้งหลวงช่วงนี้ ช่วงนี้ลงมาอยู่เยอะนะพี่ลงมาอยู่ป่าเยอะ อยู่กันเยอะมาก ผมสังเกตดูอะ ตามต้นไม้ตามอะไรพวกเนี้ย เยอะมากเลย นี่ผมก็เพิ่งกลับมาจากธุระพี่ก็ลองลองขี่รถเข้ามา แฟนผมก็ตาดีด้วยเห็น ก็ลองมาหาเห็ดได้อยู่สองสามดอกพี่ไม่ได้เยอะหรอก เลยขี่รถเลยเลยเข้ามาแฟนบอกพามาหาดูเห็ดหน่อยก็เลยขี่รถเข้ามา เนี่ยครับพี่ ไหนนะต้นไหนที่ผมเจอนะพี่ ไม่ใช่ต้นนี้ต้นนี้เป็นนี้ นี่นี่พี่ ผมเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าผมไม่อยาก บอกที่อย่างว่าเลยพี่รังไหนที่มันเอาพอเอาแต่ผมว่ารังเนี้ยสุดจัดอะถ้าเกิดเป็นอะ เนี่ยพี่ เนี่ยครับ เห็นไหม แปดเก้ารังนะผมเจอไว้แต่ผมไม่อยากบอกว่าอยู่พุ่มไหน เนี่ยครับบรรยากาศ บรรยากาศนะพี่ๆ ท่านผู้ชม ก็ยังไง ขอให้ติดตามคลิปผมไว้กันด้วยนะครับพี่ๆก็ยังไงก็ช่วยสนับสนุนติดตามผมไว้ด้วยผมก็เพิ่งเริ่มทำ YouTube ทำผมก็ไม่ได้ทำแบบว่าที่คิดว่าจะคาดหวังอะไรมากมายหรอกแต่ก็อยากเอาภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เอามาให้พี่ๆน้องๆได้ดูบรรยากาศแบบธรรมชาติว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหนเนาะ ก็ไม่ได้ว่าจะเจาะจงว่าจะต้อง ได้เงินจากตรงนี้ตรงนั้นผมไม่ได้คาดหวังอะไรก็พาพี่ๆน้องๆมาหารับชมแบบว่า ดูกันแบบว่าเพลินๆฟังกัน ประสบการณ์อะไรต่างๆที่ผมเคยผ่านมาแบบว่าเคยเจอในการตีผึ้งในการหาของป่าอะไรเงี้ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังกันเนาะ ก็ไม่ได้ว่าซีเรียสอะไรมากมายพี่ก็พามาชมบรรยากาศดู เนี่ยครับก็พาแฟนมาหา หาเห็ดหาอะไร ไม่มีนะครับแล้วก็ เนี่ยครับบรรยากาศฝนตกแล้วดอกยูคา ต้นยูคาแบบดอกมันก็จะเริ่มออกนะครับต้นยูคาใหญ่ๆพวกเนี้ยพี่ มันก็จะเริ่มออกดอกงั้นมันจะมีพวกผึ้ง เดี๋ยวขอโทษทีนะครับเดี๋ยวผม เรียกเรียกแฟนก่อน ตัวเอง เรียกแฟนก่อนพี่ เพราะว่าผมเดินออกมามาหา มาหาไอ้ดูผึ้งไม่ได้เรียกเขา มันก็ไม่ได้เป็นป่าใหญ่หรอกพี่ เพราะว่ามันจะออกก็ออกแค่ช่วงตรงนี้แหละพวกไอ้เห็ดอะพี่เนี่ย ตามพวกตรงเนี้ย ก็เนี่ยครับบรรยากาศ เนาะถ้ายังไงให้พี่ๆสนับสนุนผมด้วยเนาะ กดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามมาให้ผมด้วยเนาะ ผมไม่ได้พาชมบรรยากาศ มาหาของป่าหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยครับ วันหยุดวันอะไรยามหยุดวันว่างๆอะผมก็ชอบมาหาของป่าหาอะไรแบบนี้แหละ ก็ จะพาเข้ามาชมหาของป่าหาของกินกันไป หาอยู่หากินง่ายๆครับ แบบลูกอีสานเนาะ ก็ยังไงก็ช่วยติดตามผมไว้ด้วยนะครับ พี่ๆก็ให้การสนับสนุนผมหน่อย ให้มีกำลังใจทำคลิปกัน ก็เนี่ยครับ แล้วมันก็จะมีรังตรงข้างนอกโน้น มันมีผึ้งมิ้มอยู่ต่ำๆอยู่ แต่ผม ขึ้นไม่ได้มันต้องตีรังผึ้งนั่นก่อนครับพี่ ตีรังไอ้ผึ้งหลวงรังเล็กๆหรอกรังไม่ได้ใหญ่หรอก มาตีก่อน ก็วันนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆ ถ้ายังไงช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ผมด้วย ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมกันใหม่เนาะ เห็ดก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ เห็ดได้น้อยๆ นี่แฟนก็ออกมาจากป่าแล้ว ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอก ได้แค่นี้ ให้พี่ดูดิ ปีนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้มัน ดอกเหมือนกำลังขึ้น แต่ว่ามัน มันออกน้อยจังปกติปีที่แล้วป่านี้ผมได้ เป็นกระสอบอะนะมากับแฟน ออกมาพอดีมาทำธุระแฟนบอกให้มาดูเห็ดดู ผึ้งดูอะไรด้วยเนาะ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่ๆก็ยังไงก็ช่วยติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปกันต่อเนาะ ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนักหนาหรอกแต่ก็อยากพาพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศเข้าป่ากันเนาะ อันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม